ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเนี่ยเราควรที่จะใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ใครคนไหนที่ไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกใช้น้ำหนักแบบไหนดี ให้มันเหมาะสมกับการปั้นก้นนะคะ ให้มันเหมาะสมกับการออกกำลังกายน้ำหนักที่เราใช้อยู่มันโอเคไหมนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีคำถามนี้อยู่ ถ้าคนไหนที่มีคำถามดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ ซึ่งน้ำหนักที่ใช้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อที่เรากำลังใช้งานอยู่ มันคือกล้ามเนื้อตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆอย่างเช่นแขนเราเนี่ย หรือว่าไหล่เรานะ น้ำหนักที่ใช้อะมันก็อาจจะยกได้ไม่หนักเท่ากับกล้ามเนื้อที่มันใหญ่อย่างเช่นพวกกล้ามเนื้อหลังเราหรือว่ากล้ามเนื้อก้นของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างคือท่าออกกำลังกายที่ใช้เลเวลความแข็งแรงของเราเราออกกำลังกายมานานแล้วหรือยัง น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป้าหมายของการออกกำลังกายครั้งนี้ของเราคืออะไรนะคะ เพราะว่าเป้าหมายการออกกำลังกายของแต่ละคนมันก็ต่างกันเนาะ ทั้งการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มกล้ามเนื้อ หรือว่าบางคนก็จะ train เพื่อการมีความ endurance นะคะ หรือว่าอึดถึกทนนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสาม goal สาม เป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีการยกจำนวนครั้งที่แตกต่างกันนะคะ และก็ทำให้น้ำหนักที่เราเลือกใช้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าคนไหนที่กดเข้ามาในคลิปนี้เนาะ แตงโมก็จะเหมารวมไปเลยนะคะว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะก็อาจจะสนใจในเรื่องของการ train การออกกำลังกายแบบการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเรียกว่าการ train แบบ hypertrophy ชื่อมันอาจจะแบบจะงงๆแปลกๆยากๆนิดนึงนะคะ แต่ว่า hypertrophy อ่ะมันก็คือการ train แบบการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะสั้นๆง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย rep range ที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อมันจะอยู่ที่ระหว่างที่ สิบถึงสิบสอง ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เราใช้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ใช้น้ำหนักที่มันหนักมากเกินไป อย่างเช่นเปรียบเทียบกับคนที่เขาออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงนะคะ พวกที่เขาแบบไป compete ไปแข่งแบบเอ่อนักยกน้ำหนักนะคะ อันนั้นคือเขาออกกำลังกายแบบ strength ซึ่งเขาจะยกหนักมากๆนะคะ rep range ของเขามันก็จะแตกต่างจากคนที่สร้างกล้ามเนื้อ rep range ของเขาอาจจะเป็น one rep max หรือว่า three rep max นะคะ ซึ่งเขาจะเลือกน้ำหนักที่มันหนักที่สุดนะคะ ที่สามารถทำได้ หนึ่ง ครั้งหรือ สาม ครั้งค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ยกเบาจนเกินไปนะคะ แบบอาจจะมีสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่จะแบบเออพี่คะไม่อยากจะไม่อยากจะยกหนักอะค่ะ เพราะว่าหนูกลัวหนูอยากไม่อยากมีกล้ามหนูไม่อยากล่ำก็เลยเลือกใช้น้ำหนักที่ใช้อะก็เป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาก็เลยทำไปนะคะแบบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะคะ แล้วทีนี้ก็มาบ่นว่าพี่คะทำไมก้นหนูไม่มาสักที เพราะว่าหนูสาวการ train แบบนั้นนะคะ การออกกำลังกายแบบนั้นมันคือการออกกำลังกายแบบ endurance มันคือเป็นการฝึกความคงทนให้กับกล้ามเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์กับการสร้างกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนที่อยากจะมีการสร้างกล้ามเนื้อเราควรที่จะเลือกน้ำหนักที่เราสามารถทำได้ ประมาณที่ สิบถึงสิบสอง ครั้งค่ะ ไม่หนักไปไม่เบาไปเนาะ ค่ะอย่างที่แตงโมบอกไปนะว่าสมมติว่าถ้ากล้ามเนื้อที่เราใช้งานอยู่มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กพวกแบบไหล่อย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นท่าออกกำลังกายที่เราทำอยู่มันเป็น isolation นะคะเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหนักที่เราใช้อ่ะมันก็จะเป็น light weight นะคะหรือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาแต่ถ้าสมมติว่าเรามา train หรือว่าเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่มันใหญ่ขึ้นมา อย่างเช่นกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นนะคะมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็เราจะเล่นพวกแบบ compound movement นะคะพวกแบบท่าออกกำลังกายที่มันใช้หลายส่วนนะคะพวก squat deadlift ไอ้ท่าพวกนั้นล่ะน้ำหนักที่เราเลือกมาใช้เนี่ยมันก็จะสามารถใช้แบบ heavy weight หรือว่าน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักขึ้นมานะคะ วิธีการที่เราจะหาน้ำหนักที่เราใช้แล้วมันได้แบบเหมาะสมกับเราที่สุดนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราต้อง test เราต้องหาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เมื่อเราหาน้ำหนักที่เราใช้นั้นได้แล้วนะคะ เราก็ต้องมีการจดบันทึกไว้ เราก็จะได้จำได้ว่าเนี่ยเราเคยทำน้ำหนักนี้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 นะ ไม่ใช่ว่าแบบเราไปยิมเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปเริ่มใหม่จำไม่ได้ว่าเอออาทิตย์ที่แล้วทำไปกี่โลวะทำไปกี่ครั้งวะ อันนี้มันก็เลยจะแบบมันมันค่อนข้างที่จะยากที่เราจะ track แล้วก็มันค่อนข้างจะยากยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครอยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ต้องมีความแบบออกกำลังกายแบบ progressive overload นะถ้าเราไม่มีการ track ไม่มีการแบบจดบันทึกไว้แล้วก็จะอาจจะทำแบบ progressive overload ได้ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นนะคะแตงโมแนะนำว่าให้มีการจดบันทึกการออกกำลังกายของเราไว้เสมอค่ะอ่ะอย่างที่แตงโมบอกไปนะคะคือเราก็ต้องมา test น้ำหนักที่เราใช้เนี่ยด้วยตัวของเราเองนะคะ สมมติว่าเออสมมติว่าเราทำท่าไหนดีนะถ้าสมมติว่าเราทำท่า Bulgarian split squats ซึ่ง Bulgarian split squat อ่ะมันเป็นท่าออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนค่ะ ทั้งกล้ามเนื้อทั้งหน้าขาเราหลังขาเรานะคะ ใช้คอแล้วก็โดนก้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ท่าออกกำลังกายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เราเลือกใช้อ่ะมันก็จะอาจจะอยู่ขั้นที่ moderate อย่างแรกเลยแตงโมแนะนำให้เราเริ่มจับทางท่าออกกำลังกายนั้นๆ โดยการที่เราฝึกกับ body weight ของเราก่อนนะคะ ให้ร่างกายเรามันชินยิ่งแตงโมแนะนำเลยนะคะ ยิ่งเฉพาะเพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้ฝึกกับ body weight ของเราก่อนให้ร่างกายของเรามันชิน ว่าฟอร์มเรามันโอเค ให้เรารู้สึกว่าเราโฟกัสโดนจุดนะคะอ่ะถ้าสมมติว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบฝึกกับ body weight แล้วก็อาจจะมาลองเพิ่มน้ำหนักดูนะคะ อาจจะเริ่มที่ ห้า กิโลก่อนอะสมมติว่าเราเราทำห้ากิโลใช่ไหมแล้วว่า Bulgarian สมมติอันนี้จะทำยังไงดีอะก็คือสมมติว่าอันนี้เห็นไหมนะอ่ะอันนี้อาจจะแบบฟอร์มอาจจะเป็นงงๆนะคะ เพราะว่าแบบสาธิตแบบด่วนจีนะคะ สมมติว่าเราถือดัมเบล ห้า กิโลเนาะ แล้วก็ทำไปปุ๊บ แล้วสมมติว่าเราทำไปแบบ ยี่สิบ ครั้งแล้วรู้สึกว่ามันแบบสบายบือนะคะ อันนั้นก็คือแสดงว่าน้ำหนักที่เราใช้อ่ะคือมันเบาไปนะคะอ่ะเราก็จะมาเพิ่มน้ำหนักขึ้นนะคะอ่ะครั้งนี้เราอาจจะลองเป็น สิบ กิโลดู อันนี้คืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินฟอร์มของเรานะคะ เพราะว่าแบบพื้นที่มันมีจำกัดเนาะ อันนี้คือ สิบ กิโลนะคะ แล้วเราก็ทำลงไปเนาะ สมมติว่าไอ้สิบ กิโลที่เราถืออยู่เนี่ย พอครั้งที่ห้า แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ไหวอะ่ะ ก็คือน้ำหนักที่เราที่เราใช้อยู่แสดงว่ามันหนักเกินไปนะคะ ก็จะ drop ลงมา ก็คือถ้า ห้า มันเบาไป ถ้า สิบ มันหนักไป เราอาจจะลองที่ เจ็ด กิโลหรือว่า แปด กิโลดูนะคะอ่ะสมมติว่าเราลองที่ เจ็ด ดูเนาะ สมมติว่าไอ้เจ็ดกิโลที่เราใช้อยู่อ่ะมันแบบ เราทำได้แบบ สิบ ครั้งก็คือแบบฟอร์มเราโอเค คือเราโฟกัสยังยังโดนจุดอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือมีความ challenge เนาะ สมมติว่าเราทำไป สิบ ครั้งแล้ว ครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วแบบคือแบบ ขาสั่น ครั้งที่ สิบสอง ก็แบบอื้ออันนั้นอะ คือน้ำหนักที่ถูกต้องที่เราควรจะใช้ค่ะ ที่สำคัญในการเลือกน้ำหนักที่มันถูกต้องนั่นก็คือว่าอันดับหนึ่งเลยฟอร์มของเราถูกต้องไหม และหลายคนนะคะ เริ่มที่จะเพิ่มน้ำหนักในการออกกำลังกายเนี่ย เลือกน้ำหนักที่ใช้อะมันหนักเกินไป เกินความสามารถของร่างกายของเรานะตอนนั้นๆนะคะ เราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอที่จะยกน้ำหนักนั้นๆ หลายคนก็เลยแบบใช้เป็นแบบ cheat rep นะคะ อาจจะแบบทำสมมติว่าทำท่า lateral raise ใช่ไหมแบบเลือกน้ำหนักที่มันหนักเกินไปอย่างเงี้ย ก็เลยแบบใช้แรงแบบใช้แรงเหวี่ยงอย่างเงี้ย ถ้าเห็นเขาออกกำลังกายอย่างเงี้ย คือแบบน้ำหนักที่เขาใช้อะคือมันหนักเกินไปนะคะ อันนี้คือแบบเราใช้แรงโมเมนตัมมาช่วยเนาะ เลือกน้ำหนักที่มันไม่หนักเกินไป จนฟอร์มของเรามันไม่โอเคเนาะ จนแบบอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ด้วยเนาะ แล้วก็ range of motion ของท่าออกกำลังกายของเรานั้นๆอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็มีกรณีที่แบบว่าเราเลือกน้ำหนักที่มันหนักเกินไป จนสมมติว่าเราแบบลงสุดไม่ได้นะคะ อย่างเช่นท่า Bulgarian split squat เมื่อกี้นะ ถ้าสมมติว่าแบบเราเลือกน้ำหนักที่มันหนักไปใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าเนี่ยมันลงลึกแบบแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าน้ำหนักที่เราใช้อ่ะมันหนักไปนะคะ หลายๆคนอาจจะลงได้แค่แบบเนี้ยแล้วก็แบบขึ้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นเพราะว่ามันหนักไปมันลงสุดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกน้ำหนักที่มันแบบพอดีนะคะ ที่มันแบบ challenge ตัวเรานะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะควบคุมฟอร์มของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ range of motion ของเราถูกต้องด้วยเนาะ สรุปง่ายๆนะคะ นั่นก็คือว่าน้ำหนักที่เราจะใช้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะคะ อย่างที่แตงโมบอกไป ถ้าสมมติว่าอยากจะยกแบบสร้างกล้ามเนื้ออย่างเช่นหลายๆ คนเกิดเข้ามาคลิปนี้อาจจะแบบสนใจในการสร้างกล้ามเนื้อปั้นก้นต่างๆนานานะคะเราก็จะมีการยกที่แบบ สิบถึงสิบสอง ครั้ง แล้วก็เลือกน้ำหนักที่เราสามารถทำได้ สิบถึงสิบสอง ครั้งที่มันไม่เบาไป ที่มันไม่หนักไปนะคะ ที่เราทำแล้วรู้สึกว่าครั้งที่ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยมันเริ่มยากแล้วแต่ว่าฟอร์มเรายังโอเคอยู่นะคะอ่ะน้ำหนักที่มันโอเค challenge แต่ก็ manageable อะเข้าใจปะคือแบบมัน challenge นะ แต่ก็คือมันยังทำได้อะแล้วก็ฟอร์มที่มันถูกต้องนะคะ แล้วก็ range of motion ต้องโอเคด้วยค่ะ ก็คือรวมๆก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ปลอชุดออกกำลังกายอันนี้เป็นชุดร้านแตงโมเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แบบทักมาซื้อได้นะคะ เพราะว่าแบบชุดนี้คือสวยมากเลยแก คือแบบมีโชว์ข้างหลังนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบออกวันเล่นหลังเนี่ยคือแบบหลังเซ็กซี่มากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบชุดแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ